องจะต้องใกล้ชิด จะต้องทำอย่างไรถึงจะเข้าใจเด็ก ถ้าครูสามารถเรียกร้องวิญญาณของความเป็นครู มีเมตตากรุณาต่อเด็ก แล้วก็ มีความตั้งใจที่จะสอนแบบธรรมชาติ แล้วมีการเรียนรู้ของตัวเองไปอย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต เรียนรู้ปรากฏการณ์ธรรมชาติ เรียนรู้สิ่งที่อยู่กับชีวิตประจำวัน เรียนรู้ร่วมกับเด็ก เรียนรู้ในวิชาที่ท่านรับผิดชอบ ผมเชื่อว่าท่านจะเป็นครูที่ดีท่านไม่ต้องเครียดฮะ ท่านไม่ต้องเครียดเลย ถ้าท่านเลิกเครียด ท่านจะเป็นครูที่ดี เพราะว่าจิตวุ่นในปัญญามันหาย ถ้าจิตว่างมันมีปัญญาครับ เพราะฉะนั้นทำให้จิตว่างฮะวันนี้ผมอยากจะขอให้ครูทั้งหมด ตั้งหลักใหม่ครับ ตั้งหลักครับทำจิตให้ว่าง เปลี่ยน เราเอาวิญญาณของความเป็นครูกลับคืนมา แล้วท่านจะใกล้ชิดกับเด็ก แล้วก็เรียนรู้ร่วมไปกับเด็ก อันนั้นคือสิ่งที่ เป็นการเรียกร้องให้เปลี่ยนวัฒนธรรม วัฒนธรรมเดิมดีอยู่แล้ว แต่มันเสียไป มันเสียไปเพราะว่า ยุคทุนนิยมเข้ามาแรง ครู มีจิตวุ่นอันเกิดจากหลายๆอย่าง ภาระส่วนตัวอะไรต่ออะไรนั้น อันนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งเราค่อยว่ากัน เพราะฉะนั้นถ้าเราเปลี่ยนวัฒนธรรมตรงนี้เนี่ยผมมั่นใจเหลือเกินว่าครูจะตั้งหลักได้ดี อีกอันที่อยากจะให้ครูย้ำให้ครูเข้าใจว่าวันนี้ เราอยู่ในสังคมประชาธิปไตย เพราะฉะนั้นความเป็นครูจะใช้ความเป็นมี power ของครูนั้นเนี่ย จะไม่ค่อย work power กับ authority ต่างกัน ใช้ authority ของความเป็นครูแทนใช้ power ของความเป็นครู นั่นก็คือว่าท่านจะต้องเหมือนกับพ่อแม่ที่สอนให้ความรู้ แล้วก็ให้ความใกล้ชิดกับเขา แล้วต้องให้เขามีส่วนร่วม คือมี participation เมื่อเรากำลังเข้าอยู่สังคมประชาธิปไตยอย่างชัดเจนนั้นเนี่ย มันจะต้องมีความ ร่วมกันคิดร่วมกันทำผู้อำนวยการโรงเรียนทุกโรงเรียน จะต้องใส่ใจ ที่จะดูคุณภาพของการศึกษา ดูคุณภาพของนักเรียนและของครู ของการบริหารไปพร้อมๆกัน วันนี้ผู้อำนวยการโรงเรียนต้องถูกบังคับว่าจะต้องเป็นคนใส่ใจถึงผลลัพธ์ ของการศึกษาในโรงเรียนนั้นๆถ้าผู้อำนวยการถูกใส่ใจถูกบังคับว่าต้องใส่ใจอย่างนั้นเนี่ย ผู้บริการจะต้องทำไง ต้องวางยุทธศาสตร์ของโรงเรียนร่วมกับครู ร่วมกับผู้บริหารการศึกษา และร่วมกับนักเรียน เพราะฉะนั้นกระบวนการที่จะเกิดการคิดร่วมกันเรียนรู้ร่วมกันนั้นจะเป็นกระบวนการที่ขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ระดับโรงเรียน ระดับห้องเรียน มาถึงระดับโรงเรียน มาถึงระดับเขตพื้นที่การศึกษา เพราะในอนาคตข้างหน้าเขตพื้นที่การศึกษาจะมี ความอิสระ ในเชิงของการบูรณาการระบบการศึกษาของพื้นที่มากขึ้นเรื่อยๆและในที่สุด กระทรวงศึกษาธิการ หรือ5แท่งใหม่ที่ตั้งขึ้นมาเนี่ย จะเป็นบอร์ด ทางนโยบาย และก็ติดตามประเมินผลมากกว่าการที่จะเป็นคน dictate ลงไปว่าต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้ แล้วก็ ที่สำคัญคือต่อไปจะต้องแก้ไข across the board ครับ ตั้งแต่อนุบาลจนถึงมัธยมถึงอุดมศึกษา จะต้องมีความต่อเนื่องของกระบวนการ พัฒนาความรู้ อะไรที่มันขัดแย้งจะต้องถูกตัดออกไป อาทิเช่น เรื่องของวิธีการสอบเข้า ที่ออกโดยอาจารย์มหาวิทยาลัยแต่ไม่มีความเชื่อมโยงกับการสอนที่ในระบบของเตรียมอุดมอันนี้ก็จะเป็นปัญหาแน่ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็จะถูกแก้ไปเพราะฉะนั้นถ้าเราแก้จุดใดจุดหนึ่งคงแก้ไม่ได้ระบบการศึกษาจะถูกแก้ตั้งแต่ระดับอนุบาลไปจนถึงให้มันมีความต่อเนื่องส่งผ่าน อย่างชัดเจน ระบบประเมินก็เช่นกันฮะจะต้องมีการแก้ไข เพราะระบบเหล่านี้ มันทำให้ครู ลด ประสิทธิภาพครู เช่น ครูจะต้องทำรายงาน เพื่อประเมินเพื่อเลื่อนชั้นครูเป็นต้นอะไรพวกนี้ คงจะต้องมีการปรับระบบทั้งหมดแต่ที่สำคัญคือว่า วิธีคิด จะต้องไม่ใช่เป็นการคิดจากส่วนกลางแล้วสั่งไปยังส่วนท้องถิ่น จะต้องเริ่มคิดร่วมกัน แล้วก็รับ feedback จากส่วนปลายทางมากขึ้น เพราะฉะนั้นในอนาคตข้างหน้าครูก็จะ ลดความเครียดในเรื่องของความก้าวหน้าในชีวิตราชการและก็การสอนมากขึ้นส่วนเรื่องหลักสูตรนั้นแน่นอนครับ ก็ต้องมีการพัฒนา สมองเด็ก ท่านเปรียบเทียบง่ายๆก็แล้วกัน เปรียบเทียบว่า มีการแสดงคอนเสิร์ตที่หนึ่ง ถ้าให้ทุกคนกรูเข้าไปอย่างมากมายประตูรับไม่ได้ คนก็บาดเจ็บประตูก็พัง แล้วก็จัดคอนเสิร์ตไม่ได้สักทีเพราะมันแย่งกันเข้า เหมือนสมองที่เราจะใส่ความรู้เข้าไปเยอะเกินไปโดยไม่มีการจัดคิวจัดเรียงระเบียบ แล้วจัดปริมาณที่มันพึงจะรับได้ในแต่ละช่วงนั้นเนี่ย สมองจะมีปัญหาในระยะยาว เหมือนการสอนคณิตศาสตร์ ถ้าเรายัดเยียดลงไปแต่แรก บางทีสมองรับไม่ได้ และก็ขีดความสามารถในการรับของแต่ละสมองก็ไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้น sequential หรือ เรียงลำดับและการป้อนปริมาณต่างๆ เหล่านี้จะต้องถูกมองรวมกันทั้งหมด ผมจึงมองว่าต่อไปนี้การสอนในยุคใหม่นั้นจะมีการปรับเปลี่ยนอีกมากมาย แต่ผมขอร้องว่าครูทั้งหลาย back to basic กลับไปที่ ทำทุกอย่างให้เป็นธรรมชาติ ไม่ต้องเครียดไม่ต้องเกร็ง แล้วเรียกเอาความวิญญาณของความเป็นครูกลับคืนมาในตัวท่าน แล้วท่านจะมีความเมตตาเข้าใจเด็ก และพร้อมจะเรียนรู้ร่วมไปกับเด็ก นอกจากนั้นท่านก็คงจะต้อง ท่องคาถาไว้ ไม่กี่เรื่อง ถ้าแต่ว่าคาถาเหล่านี้ต้องมาหลังจากที่ ท่าน กลับไปที่ธรรมชาติ แล้วเอาวิญญาณครูกลับมาแล้ว สิ่งที่ท่านต้องท่องของการสอนหนังสือ ท่านต้องยอมรับว่าวันนี้การสอนหนังสือนั้น เราต้องสอนให้เด็กได้ความรู้ ไม่ใช่มุ่งสอนเพราะว่าเด็กต้องการแค่ประกาศนียบัตร เราต้องการ knowledge แล้ว knowledge นั้นมันจะ automatic ที่จะได้ประกาศนียบัตร แต่ถ้าหากว่าเรามุ่งการสอนว่าเด็กจะต้องจบชั้นนั้น จะต้องได้ประกาศนียบัตร จะต้องไปเข้ามหาวิทยาลัย ตรงนั้นท่านจะเร่งสอนเพื่อให้เด็กได้แค่ประกาศนียบัตร แต่ความรู้ไม่ค่อยได้ นะครับ อันนี้ต้องเข้าใจตรงนี้ อันที่สองท่านต้องท่องเลยครับว่า ตัวท่านเอง และเด็ก จะต้องปรับวัฒนธรรมในการร่วมกันทำงานร่วมกันก็คือว่า ท่านต้องให้เด็กเป็นศูนย์กลาง ท่านต้องพร้อมที่จะเรียนรู้ร่วมกันกับเด็ก เป็น learner learning มากกว่าเป็น teacher teaching ถ้าท่านไม่ยอมรับตรงนี้ ตรงนี้มันเปลี่ยนไม่ได้ ท่านต้องยอมรับก่อนว่าประเภทแบบว่า เข้าไปแล้วก็สอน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  มันไม่ work สมัยนี้ ท่านต้องเข้าใจก่อนว่าวันนี้ปริมาณข้อมูลข่าวสารที่เข้าไปสู่สมองเด็ก มีปริมาณมากกว่า ตอนสมัยพวกเราเป็นเด็ก แล้วบังเอิญว่าสมองจำนวนสมองที่อยู่ในห้องเรียนท่าน 40 กว่าคนนั้น มันมีมากกว่าสมองเดียว เพราะฉะนั้นการเรียนรู้ร่วมกันนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งของการพัฒนาการศึกษา อันที่สองท่านต้องท่องครับว่า ท่านการเรียนรู้ตลอดชีวิตจะต้องเกิดขึ้น ทั้งเด็กและครู แล้วก็พยายามเรียนมันทุกเรื่อง อย่าเรียนเฉพาะเรื่องที่ท่านสอน เพื่อท่านจะได้เข้าใจ ชีวิต และ